กราบสวัสดีชาว เกมเมอร์กันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมตั้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็อยู่ในช่วง รีวิว mod นะครับ โอเค มันก็เป็น mod หนึ่งที่ทำให้คุณ ต้องลื่นไหลทลายหัวแตกเลยนะฮะ มันก็คือ mod ลิฟต์นั่นเองนะ ก็จะขึ้นลื่นๆเลยนะ ลงมันก็ลื่นเลยนะหัวแตกเลย ต้องกดก่อน เมื่อท่านลงไปไม่รู้เรื่อง เย็บนี่ วิธีเสกลิฟต์นะ ก็ทำตามมาเลยครับตรงนี้ครับ วิธีเสกลิฟต์ ทับนะครับ I T E M แล้วก็ S ครับ เงียบ ได้แล้ว ถ้ามันได้มาอย่างเงียบ ไม่ต้องไปตกใจนะเพราะเป็นอะไรแต่แป๊บนึงนอนก่อน ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันเป็นยานะ มันไม่ใช่ยาแน่นอนนะ โอเค ตอนแรกเราก็หาพื้นที่แล้วก็ เงียบมันก็ไม่ใช่ยา ผมเอาเท่านี้เพื่อเป็นการรีวิว ถ้าไม่เอาลิฟต์ stop นะครับ คุณตายแน่ครับต้องลิฟต์ stop วางไว้ครับ เนี่ยมันก็จะมาจุดกึกอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับใครที่ไม่เอาลิฟต์ stop นะครับ แต่ผมทำให้ดู เนี่ยการที่ไม่เอาลิฟต์ stop ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็แอกอยู่เนี่ย แล้วก็ลิฟต์ down ครับลิฟต์ down แล้วก็วางนะครับ วางเข้าไปครับ จนกว่ามันจะถึงที่ที่เราทำชั้นไว้นะครับเงียบ ทางชั้นไว้ทางนี้ ไว้ ตกหลุม โอ้ย เทียบ เจ็ดเคเนี่ยครับ แล้วก็ต่อ มาอย่างเงี้ย มีอย่างนึงครับที่ผมเจอครับมันต่อมาตรงนี้ไม่ได้เพราะมันติดบล็อกนี้ มันไม่ใช่บล็อก กดตรงนี้ด้วยนะครับถ้าไม่กดก็ไม่มีเสียงนะครับสำหรับที่สูงกดลงมามันก็จะแอคนะครับ ถึงจะมีน้ำก็ช่างนะครับเนี่ย ถึงจะมีน้ำก็ช่าง มันแอคครับ อะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูมันจะแอคยังไง เรียบนี่คือลิฟต์สองชั้นนะถ้ากดสองเขามันก็จะลื่นเลย ก็จะขึ้นไปเนี่ย กดปิดนะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับกดปิดครับแล้วก็ลงมา เนี่ย ถ้ากดสีเขียวครับ ทำให้ดู กดสีเขียวครับ กดสีเขียว เนี่ยมันก็จะไม่แอกครับ เนี่ย ส่วนวันนี้ผมขอมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับชอบมากกดซับถ้าอยากให้เพื่อนดูนะครับกดแชร์ ถ้าอยากได้ mod เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สำหรับ 0.3.0 เท่านั้นนะครับดี